สวัสดีนักเรียนม หนึ่ง ทุกคนเลยนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษวันนี้คุณครูฟิล์มก็จะมอบหมายงานให้นักเรียนทำเก็บคะแนนเนาะ เนื่องจากว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเออมีนักเรียนน้อยมากเลยที่ส่งงานคุณครูนะคะ โดยสามารถเช็คได้จากในโน้ตนะลูก ซึ่งตอนนี้นะหมดเวลาแล้วนะคะ ไม่ให้ทำงานย้อนหลังแล้วนะคะ เพราะว่าครูจะถือว่านักเรียนคนไหนเนี่ยดูวิดีโอแล้วก็ทำงานส่งครูใช้วิธีในการเช็คชื่อในรูปแบบนี้ในช่วงนี้นะ คุณครูได้ชี้แจงไปแล้ว เนื่องจากว่าคุณครูมีงานงานด่วนเหมือนกับว่ามีงานที่ได้รับมอบหมายต้องทำนะคะ ซึ่งทำให้เวลาในการวิดีโอคอลของเราเนี่ยไม่ตรงกัน ครูเลยจะมอบหมายงานเป็นชิ้นงานหรืออะไรต่างๆ ผ่านวิดีโอเนาะ ซึ่งในวันนี้ถ้าเกิดใครที่ทำงานส่งคุณครูในวันนี้นะคะ ก็จะได้เช็คชื่อชั่วโมงนี้ไปนะคะ โดยงานของเราในวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ verb to be เหมือนเดิม ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะ เรียนไปแล้ว ใครที่ไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่ได้ดูไปดูวิดีโอย้อนหลังได้เลย คุณครูฟิล์มแปะไว้ให้ในแชทเรียบร้อยแล้วเป็นวิดีโอใน YouTube นะลูกนะ มันจะเขียนว่าภาษาอังกฤษม หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยวันต่างๆนะคะ ทีนี้งานในวันนี้ที่ครูมอบหมายวันที่เจ็ดนะลูกนี่เลย ไม่ใช่วันที่เจ็ดลูกข้อที่เจ็ดนะคะ เขาบอกว่า ask and answer ask ก็คือการถาม answer การตอบให้นักเรียนสร้างคำถามและคำตอบ โดยยึดจากตัวอย่าง as in the example ก็คือให้ยึดตามตัวอย่างเนาะเหมือนตัวอย่างเลย ซึ่งนี่ค่ะคำที่เขาตั้งเอาไว้ให้แต่งประโยคมีนี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดังนั้นหนูต้องตั้งทั้งหมดเจ็ดข้อเจ็ดคำถามเจ็ดคำตอบเนาะทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันก่อน นี่ นี่คือตัวอย่างนะคะ A หมายถึงคำถามก็ได้ เรายกตัวอย่าง A เหมือนคนที่ถาม A เนี่ยถามแบบนี้นะ B ตอบแบบนี้ ดังนั้นนักเรียนจ๋า อันนี้คือตัวอย่างในการสร้างคำถามคำตอบของเรา ทีนี้เวลาเราจะสร้างคำตอบเราจะรู้ได้ยังไงว่าข้อมูลมันถูกหรือข้อมูลมันผิดให้ยึดจากข้อมูลนี่ค่ะ เหล่านี้ที่เขากำหนดให้เห็นไหมอายกตัวอย่างก่อน ข้อที่หนึ่งเนี่ย นักเรียนก็เขียนวันที่ แล้วนักเรียนก็เขียนข้อที่เจ็ดนี่ข้อที่เจ็ดแล้วก็ ask and answer as in the example เขียนลงไป ตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็เขียนข้อหนึ่งแล้วก็ลอกข้อ A กับ B อันนี้ไปก่อน ลอก A กับ B อันนี้ไปก่อน A เขาถามว่าแป๊บนึงนะคุณครูคุณครูปรับก่อน มันติด อ่า อย่างนี้ดีกว่าถนัดกว่านะคะ อันนี้อย่างเช่นเขาถามว่า is Wendy twelve นี่ is Wendy twelve ข้อนี้มาได้ยังไง นี่ไงจ๊ะ มาจากตรงนี้ค่ะ ข้างบนเขากำหนดคำว่า Wendy มาให้ แล้วก็กำหนด twelve มาให้ ดังนั้นให้ตั้งคำถามเกี่ยวกับ Wendy แล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับอายุ สิบสอง ใช่ไหม ทีนี้ Wendy เนี่ย เรา มันหมายถึงชื่อคนนี้คนเดียวถูกปะ ดังนั้นข้างหน้าเนี่ย เวลาจะสร้างคำถามต้องใช้ is เห็นปะ อ่า โอเคแล้วนะ ทีนี้ต่อไป A เนี่ยถามแป๊บนึงนะลูก เอางี้ดีกว่า A อันนี้คือ A อันนี้คือข้อที่หนึ่ง A ถามว่า is Wendy twelve นะคะ B เขาตอบมาว่า no she isn't แล้วก็เขียนว่า she is eleven ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไม B ถึงต้องเขียนแบบนี้ คำถามเนี่ย พอมี is นำหน้ามันจะแปลว่าใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมมันจะถามว่า Wendy เนี่ยอายุ สิบสอง ใช่ไหม Wendy อายุ สิบสอง ใช่ไหม มาจากอะไร มาจากตรงนี้ข้างบน โจทย์เขากำหนด Wendy แล้วก็ สิบสอง ดังนั้นเราก็แค่เติม is ข้างหน้า เอาเติม is ข้างหน้า เอาลูกน้ำออกนะคะ ทีนี้คำถามเขาเราจะตั้งว่า Wendy อายุ สิบสอง ใช่ไหม เวลาตอบทำไม B ถึงได้ตอบว่า no she isn't ไม่ เธอไม่ใช่ เธอไม่ได้อายุ สิบสอง เพราะอะไรนี่ค่ะ ให้ดูข้อมูลที่เขากำหนดให้ คนไหนคือ Wendy นี่ไง W E N D Y Wendy วงเล็บ สิบเอ็ด แสดงว่า Wendy ไม่ได้อายุ สิบสอง ค่ะ Wendy อายุ สิบเอ็ด ดังนั้นเวลาเขียนตอบเขาก็ต้องเขียนตอบว่า no she isn't ไม่เขาเธอไม่ได้อายุเท่านั้น แล้วเขาก็เขียนอีกว่า she is eleven เห็นปะ eleven มาจากไหน มาจากข้อมูลที่เขาให้มา she ทำไมถึงใช้ she isn't นี่ค่ะ ให้นักเรียนอ้างอิงจากฝั่งนี้ เห็นนะ นักเรียนจากฝั่งนี้ ให้นักเรียนดูคำถาม is อ่ะ is อันไหนนะ เอา is อันนี้ ตอนนี้ is มีทั้งหมด สาม ตัวเลือก แล้วจะรู้ได้ไงว่าใช้อันไหนในการเขียน Wendy เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ นี่ไงหนูก็ดูรูปภาพว่า Wendy เป็นผู้หญิง ดังนั้นเวลาตอบเกี่ยวกับผู้หญิง นี่ค่ะ ใช้สองประโยคนี้ yes she is ถ้าเกิดข้อมูลมันใช่ หรือ no she isn't ถ้าเกิดข้อมูลมันไม่ใช่ แล้วถ้าไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องคืออะไร หนูก็ดูอันนี้ แล้วหนูก็เขียนข้อมูลต่อไปให้ถูกต้อง เขาให้ยึดแบบนี้นะคะ ทุกข้อเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าถ้าเกิดสมมติคุณครูต้องการทำอีกข้อหนึ่งละอาจจะครูยกตัวอย่างให้อีกข้อหนึ่งและที่เหลือจะให้ทำเองนะลูกนะอ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่สองเรามาดูอ่ะเราจะเอาอันนี้เราจะเอาเวนดี้วางไว้ตรงนี้ เราจะมาดูข้อที่สองเราจะลอง เดี๋ยวคุณครูจะลองฝึกทำอีกข้อหนึ่ง สมมุตินะคะ ข้อที่สองเขากำหนด Mark กับ สิบสี่ มาให้ หมายถึงคนเดียวใช่ไหม แน่นอนค่ะ ข้อที่สองตั้งเหมือนเดิมเลย A จุด อ่ะ เหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหม A จุด ทีนี้เอา is ขึ้นต้นเหมือนเดิม ทุกข้อเลย is แล้วก็จาก Wendy เราเปลี่ยนเป็น Mark เห็นปะเราจะเริ่มจับได้แล้วว่า มันต้องเขียนในรูปแบบใด is Mark จากเลข สิบสอง เปลี่ยนเป็นเลข สิบสี่ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถาม ดังนั้นคำถามนี้จะถามว่า is Mark fourteen Mark อายุ สิบสี่ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ Mark อายุ สิบสี่ ใช่ไหม ดังนั้นเวลาเขียน B ตอบอะไร B จะต้องตอบ A ว่าอย่างไร ทีนี้ให้หนูดูก่อนว่า Mark อายุ สิบสี่ จริงหรือเปล่า นี่เรามาดู นี่เขาเขียนข้อมูลไว้ Mark อ่ะ วงเล็บ สิบเก้า นั่นแปลว่า Mark ไม่ได้อายุ สิบสี่ จริงๆ Mark อายุ สิบเก้า เรารู้แล้วว่าข้อนี้ต้องตอบว่าไม่ เขาไม่ได้อายุเท่านั้น ทีนี้ให้หนูดู Mark เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หนูฟังจากชื่อแล้ว Mark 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 ผู้หญิงหรือผู้ชายอาจจะยังงงอ่ะให้ดูรูปภาพนี่ค่ะ เวลาเขาเขียนคำศัพท์เนี้ยเขาเขียนตามตำแหน่งของรูปภาพ Mark สิบเก้า Mary สิบเจ็ด John Sue แล้วก็ Rita เห็นปะหนูคิดว่า Mark อายุเท่าไหร่ สิบเก้า หนูคิดว่า Mark เพศอะไร ฟังแล้วก็เหมือนกับเพศชาย ดังนั้นเราสมมติว่าเขาเป็นเพศชายเลยละกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน เขาเป็นผู้ชายถูกไหม ดังนั้น is นำหน้าคำถามนี้ ผู้ชายใช้ he หรือ she ใช้ he ถูกไหมดังนั้นเวลาเราตอบเราก็ต้องเลือกคำตอบที่เป็นแถวนี้ เห็นไหมมีสอง choice yes he is กับ no he isn't ดังนั้นเขาเป็นผู้ชายและไม่ได้อายุ สิบสี่ อายุ สิบเก้า เราต้องตอบ no he isn't ดังนั้นเราก็เอา no he isn't เขียน no he isn't อ่ะ แล้วถ้าเขาไม่ได้อายุ สิบสี่ เขาอายุเท่าไหร่ล่ะ เขาอายุ สิบเก้า ดังนั้นเราก็ต้องเขียนว่า he is nineteen เห็นปะแค่นี้เองง่ายๆ ต่างอะไรกับแมรี่เมื่อกี้ล่ะ นี่ไง ดังนั้นอะไรที่ทุกข้อจะเหมือนกัน นี่เลยค่ะ is ทุกข้อจะเหมือนกัน อันนี้ A จะต้องเป็น question mark ข้างหลังเหมือนกัน B ทั้งสองอันจะต้องเป็นจุด full stop เหมือนกันนะคะ และตรงนี้เหมือนกัน ถ้าเรียนจับสังเกตได้นักเรียนจะรู้ว่าเราต้องเปลี่ยนตัวไหน ทีนี้นักเรียนจ๋า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนใช้ she คนไหนต้องใช้ he ดูจากเพศของเขาค่ะ ว่าชื่อนี้เนี่ยเป็นเพศอะไร อย่าง Wendy Wendy เป็นเพศหญิง แน่นอนว่าตรงนี้เราต้องเติม she ตรงนี้เราต้องเติม she ในขณะที่ Mark เป็นผู้ชาย ตรงนี้ต้องเติม he คนนี้ต้องเติม he แบบนี้เป็นต้น ส่วน yes หรือ no ให้ดูว่าข้อมูลที่เราเอามาตั้งเป็นคำถามกับข้อมูลที่เขากำหนดมาให้ มันตรงกันไหม ถ้าตรงตอบ yes ถ้าไม่ตรงตอบ no โอเคไหม แล้วก็ตามด้วยรูปแบบข้างหลัง ซึ่งเราเรียนไปแล้วในตารางดูจากตารางเทียบเคียงได้นะคะ แล้วก็เอาข้อมูลตามโจทย์ของเขามาใส่เห็นปะอย่างข้อสามเนี่ย Sue สิบหก ใช่ไหม แล้วก็อาจจะเป็น is Sue sixteen เห็นปะแค่เติม is ไว้ข้างหน้าแล้วเอาไอ้ตรงเนี้ยลอกใส่ที่เดิมเอาลูกน้ำออก แล้วใส่เครื่องหมาย question mark ก็ได้แล้วหนึ่งคำถาม แล้วเราก็มาดูว่าอันคนนี้อายุ สิบหก จริงไหม ถ้าจริงตอบอะไร ไม่จริงตอบอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นต้นนะ ดังนั้นวันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คุณครูฟิล์มยกตัวอย่างไปแล้วสองข้อ ดังนั้นวันนี้คุณครูฟิล์มเก็บ ห้า คะแนนสำหรับคนที่ทำงานส่ง แนะนำเสร็จไม่เสร็จไม่รู้แต่ควรส่งอย่างน้อยเป็นการเช็คชื่อถูกไหมคะ โอเคไหม ดังนั้นอยากให้ครูอยากเห็นม หนึ่ง ส่งงานคุณครูครบให้เรียบร้อยนะคะ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบครั้งที่แล้วที่ไม่มีคนส่งงานหรือว่าส่งงานน้อยมาก ไม่เอา มีความรับผิดชอบนะลูกนะคะ คุณครูคิดว่ามันไม่ยากเกินความสามารถกับการเสียเวลาดูวิดีโอนี้ สิบ นาที แล้วก็เสียเวลาทำงานอีกสักหน่อย อีกสัก สิบ นาทีแลกกับการที่ต้องเรียนเต็ม หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยคุณครูคิดว่ามันคุ้มค่าเนาะ ลองฝึกทำดู สงสัยอะไรทิ้งคำถามไว้ในกลุ่มคุณครูฟิล์มว่างแล้วคุณครูฟิล์มจะรีบมาตอบคำถาม เพิ่มเติมให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ โอเคค่ะ